จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋ จะเอ๋จะเอ๋ จะเอ๋
หนูอยากเอาไปปล่อย
ปลาไหลไหม
หนูอยากเอาไปปล่อยอ่ะ
ให้อาหารปลา
ครับ
ปลาเราไม่ให้อาหารปลาปลาเลนตัวอะไรอ่ะฮะ อุ้ย อันนี้เขาเรียกปลาอะไร
เฮ้ย
หือ เลี้ยงเห็นปลาไหลไหมลูก
หนูเห็นตัวเล็กๆอะ จับได้ไหมอ่ะ
ไม่จับหรอก
มันจะกัดเลย
ไม่จับเขาหรอก
ไปลูกป่ะ
หนูอยากเอาไปปล่อยอ่ะ
ไปดูดิไปดู
อะไรอ่ะ
ปลาที่
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่เอาที่ถังไว้ ที่ถังไว้ให้คุณกิน คุณยายมาขายอะไรก็ไม่
ขนมปังปอนดีกว่า อ่ะวาเลนหนึ่งอัน
20
เจ้หนึ่งอัน
40
ร้อนนะ
40เท่านั้นไม่มาทำบุญ40 50 60
เอาตีลังกาไปแล้ว
80
เรียนดอยเจ๊
ปังตีลังกา
เอาอีกอันนึงก็ร้อย
เอาอีกอันหนึ่งเอาไปครบเลย
มาไม่นี่ ไม่มีหรอ อ๋อไม่มีก็ไม่
มาเล่นลูก
ทำบุญทำบุญ นี่นะจ๊ะ100 บาท
สาธุค่ะ
100 บาท
มาเล่นมาเล่นรอก่อนรอก่อน รอก่อน
โอ้มาอย่าง
เย้เย้เย้
เออ